กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด คลิปนี้แม่น้องคำแพงได้แนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาจากพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเซียนอุดรลุงโชคดีและสุดใจพารวยมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทั้งช่องเพิ่มเติมอีกหกสำนักด้วยกันนะคะ ฝาก เอฟ ซี ก็เข้ามาเบิ่งคลิปให้จบทุกทุกคลิปด้วยเด้อค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้องคำแพงจะรวบรวมหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์มาลงคลิปให้เทื่อละบางครั้งก็สรุปบางครั้งก็แยกเนาะค่ะแยกลงคลิปเทื่อละสี่ห้าสำนักสินะ เอฟ ซี ทั้งช่องต้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเนาะแล้วก็อย่าลืมเบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงแน่นะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการหาแนวทางมาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันในแต่ละมือเนาะทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยส่วนรัฐบาลไทยมี เอฟ ซี ทั้งช่องขอเลขติดของอาจารย์สวัยได้มาแล้วเนาะแล้วก็ของหลวงตาของตาปากน้ำโพเขาฝากมาก็ได้มาแล้วแต่ว่าแม่น้องคำแพงจะเอาลงให้มืออื่นเด้อค่ะเนาะเพราะว่ามือนี้แม่น้องคำแพงได้ลงไปหลายคลิปแล้วเนาะทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะมื้ออื่นมีแค่ฮานอยก็จะได้ลงรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพเขาฝากมาหลวงตาแล้วก็ของอาจารย์สวัยด้วยให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันในมื้ออื่นนะคะสำหรับรัฐบาลไทยที่ทุกคนรอคอยท่านะคะเดี๋ยวไปมื้ออื่นจังเบิ่งนำกันเนาะว่าจะได้ตัวใดแน่อ่ะแต่ว่าในคลิปนี้เฮามาเบิ่งผลงานลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเอ็ดของหกสำนักอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเด้อค่ะเนาะสำหรับเลขหกตัวออกที่เจ็ดสี่หก สองสามแปด ห้าตัวสี่หกสองสามแปด สี่ตัวหกสองสามแปด สามตัวบนสองสามแปดและสองตัวบนสามแปดส่วนสองตัวล่างก็คือหกสองนั่นเองมาเบิ่งของพี่พหัสค่ะวิ่งลูดยังมาอยู่เหมือนเดิมนะคะตัวเด่นเนาะก็คือสามข้างบนมาข้างบนจับคู่ให้บอเข่านะคะมาแค่ตัววิ่งตัวลูดเนาะของเซียนโคราชก็วิ่งลูดเข้าตัวเด่นสองเนาะนี่ค่ะจับคู่ขามให้ให้มาสองเจ็ดเลขออกสองหกหกสองนั่นเองค่ะเนาะเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดหนึ่งเม็ดเดียวหลุดนะคะงวดที่แล้วหลุดค่ะส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองสองมาล่างเนาะแต่ว่าจับคู่ให้โบเข่านะคะ ลุงโชคดีเลขในตารางมาด้วยกันนะคะมาสามแปดบนเนาะ นี่ค่ะชุดอ่า สองสามแปดเนาะอยู่ในเลขในตารางมาทั้งสามตัวค่ะส่วนหลักร้อยของลุงโชคดีเข้านะคะเข้าตัวที่เน้นให้เนาะเน้นหนึ่งกับสองมาที่สอง หลักร้อยเข้าที่สองนะคะส่วน จับคู่ให้หลุดเด้อค่ะเนาะ ให้ จับคู่หลุดค่ะ สุดใจพารวย หลุดนะคะ เอฟ ซี ศูนย์กับหนึ่งบอมาเลยเนาะงวดที่แล้ว เรามาเอาตัวเลขแนวทางของมือนี้กันเลยค่ะวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดสุดใจพารวยลาวพัฒนาวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ดจับเลขชุดวินนะคะชุดวินมีสี่ ห้า หก สาม เจ็ด เก้า ชุดสองตัวบนล่างสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ดและห้า เก้า หก สาม หก เจ็ด หก เก้าเน้นวงกลมให้ที่หก สาม หก เจ็ด หก เก้า สามตัวบนก็คือสาม หก เก้านั่นเองเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของสุดใจพารวยก็หลุดนะคะนี่ค่ะ หลุดเนาะ บอมาเลยทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ชุดวินก็หลุดงวดนี้ได้มาวิ่งรูดเด่นหกรองเจ็ดจับเลขชุดวินได้มาสี่ ห้า หก สาม เจ็ด เก้าชุดสองตัวบนล่างสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สาม หก เจ็ด หก เก้าเน้นที่หก สาม หก เจ็ดและหก เก้าส่วนชุดสามตัวบนสาม หก เก้านั่นเองค่ะ มาต่อที่ของลุงโชคดีวันนี้เลขในตารางลุงให้มามีหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สองเลขวิ่งลูดเจ็ด หก สี่เด่นที่หกเนาะจับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีหก เจ็ด หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง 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 เก้า สี่และสี่ หนึ่งเน้นวงกลมให้สี่คู่ก็คือหก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหลักร้อยวันนี้มีเจ็ด สี่ หนึ่ง เก้าเน้นที่สี่กับเก้า สามตัวบนมีสี่ หนึ่ง เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ส่วนชุดสี่ตัวหก สี่ เก้า หนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของลุงโชคดีเลขในตารางมาสามตัวบนเนาะสอง สาม แปด จับ คู่บอเข่านะคะเลขหลักร้อยมานะคะมาที่สองตัวเด่น งวดนี้เลขในตารางหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สองวิ่งลูดเจ็ด หก สี่เน้นที่หกจับคู่ชุดสองตัวเน้นที่หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุดรองหก เจ็ด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่และสี่ หนึ่งส่วนหลักร้อยงวดนี้มีเจ็ด สี่ หนึ่ง เก้าเน้นที่สี่กับเก้าชุดสามตัวบนสี่ หนึ่ง เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก หนึ่งแล้วก็สี่ตัวมีหก สี่ เก้า หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็ ลุงโชคดีนะคะ อ่ะโอเคค่ะไปต่อค่ะ เอฟ ซี มาต่อของเซียนเชียงใหม่สำหรับตัวเลขแนวทางเซียนเชียงใหม่วันนี้ลาวพัฒนาก็วิ่งลูดบนล่างเด่นเจ็ดเม็ดเดียวชุดสองตัวมีเจ็ดสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหกนะคะส่วนชุดสามตัวบน เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหกนะคะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่งวดนี้วิ่งรูดเด่นเจ็ด จับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามตัวบน เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ และเก้าเจ็ดหกนะคะ มาต่อที่เอ้าก็ติดกันครับแท้ มีอะไร คือบ่มี คือบ่มีอย่างติดมันคือติดกันดีแท้มันดูดกันดีแท้ ของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่สี่รองห้าค่ะวันนี้จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า ชุดรอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะคะของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดให้เข้าตัวเด่นนะคะก็คือสองข้างล่างเนาะสองมาล่างค่ะ งวดนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองห้าจับคู่ชุดเน้น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้าส่วนชุดรอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และห้าเก้านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ อ่ะไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวบนล่าง ศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดสาม เจ็ดหกเน้นที่ศูนย์หกนะคะสามตัวบนสามศูนย์หกนั่นเองค่ะของเซียนอุดรวันนี้ งวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเข้าตัวรองนะคะของเซียนอุดร เซียนอุดรวิ่งลูดเข้าตัวรองสองมาล่างเนาะงวดนี้วิ่งลูดเด่นศูนย์รองเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวบนล่างก็คือศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดสาม เจ็ดหกเน้นที่ศูนย์หกส่วนชุดสามตัวบนสามศูนย์หกนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองเก้าเนาะจับคู่ชุดสองตัวบนล่างเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเน้นที่เจ็ดหนึ่งส่วนชุดสามตัวบนเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะวิ่งลูดมาที่สามตัวเด่นล่างเออวิ่งลูดมาที่สามตัวเด่นค่ะเด่นมาบนนะคะส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นเจ็ดรองเก้าจับคู่ชุดสองตัวบนล่างเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งเน้นที่เจ็ดหนึ่งสามตัวบนเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะเนี่ยแคปหน้าจอเด้อค่ะอ่ะมื้อนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทั้งช่องครบจบทุกสำนักเลยนะคะต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปนะคะเพราะว่ามื้อนี้รวมทั้งฮานอยรวมทั้งฮานอยเออรวมทั้งฮานอยและลาวแม่น้องคำแพงก็ได้ลงคลิปไปทั้งหมดห้าคลิปด้วยกันนะคะอ่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเนาะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ